กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะคุณผู้ชม จ่ายจริงโอนจริงจากกรมบัญชีกลางแน่นอน รับสูงสุดด้วยวงเงินสูงสุดถึง 200 บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ใครจะได้รับการโอนเงินบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะ ผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินพรุ่งนี้ไหม วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากกันค่ะ บัตรคนจนโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ การรับเงินกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ถือบัตรคนจนทุกคนจะได้รับสิทธิ์ในวงเงินนี้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารจ่ายโค้งสุดท้าย 22 กรกฎาคม 2565 ในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินคือ 22 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเป็นการจ่ายเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทค่ะต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการนั่นเองค่ะคุณผู้ชม การจ่ายเงินจะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ซึ่งผู้พิการกลุ่มนี้สามารถกดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ถ้าหากจะมองกันแล้วผู้พิการในกลุ่มนี้นะคะ ที่มีบัตรคนจนได้รับเงินเบี้ยความพิการไปก่อนหน้านี้ในวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะจำนวนวงเงิน 800 บาทโอนตรงเข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 22 กรกฎาคม ซึ่งจะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชมนำวงเงินมารวมการรับสูงสุดถึง 1,000 บาทเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้พิการยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินแล้ว คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินในเดือนถัดไปนั่นก็คือเดือนสิงหาคม ตามตารางการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 สิงหาคม วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทนะคะ 15 สิงหาคมเงินสงเคราะห์ให้กับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 50 บาทถึง 100 บาท 18 สิงหาคมค่ะ เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปา แล้วก็ 22 สิงหาคมเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะ บัตรคนจนยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมเอาละค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ